แซมเข้าไว้
ค่ะแล้วปลูกแบบผสมแบบนี้นะคะเฟิร์นข้าหลวงกับเดฟ
แบบนี้นะคะ เอากระถางแซมเข้าไปเลยค่ะ
ให้เขาอยู่ด้วยกัน
เพราะว่า
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการปลูกเฟิร์นข้าหลวงกับเดฟนะคะ อยู่ด้วยกันนะคะ เนื่องจากว่าเดฟของเรานะคะ เขาไปอยู่ฝั่งที่เจอแดดนะคะเขาเลยมีใบเหลืองเยอะมากเลยนะคะ เนื่องจากว่าเราตัดต้นไม้ออกนะคะ เพื่อเพิ่มความสว่างให้กับพื้นที่นะคะ แล้วเราลืมเอาเดฟออกมานะคะ เดฟใบเหลืองเยอะมากเลยค่ะ เราก็เลยจะย้ายมุมนะคะ ให้เขามาอยู่ฝั่งที่มีร่มมากขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแต่งเขาอยู่ในกระถางด้วยกันเลยค่ะ และเราก็จะปลูกเขาไว้ในขวดน้ำแบบครึ่งครึ่งขวดแบบนี้นะคะ ครึ่งขวดแบบนี้ อันนี้เป็นขวดเก่านะคะ ที่เราเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะปลูกเขาเป็นแบบแฝนนะคะ แล้วก็ใช้เฟิร์นข้าหลวง แล้วก็ใช้เดฟปลูกผสมกันนะคะ ก็จะได้มุมน่ารักน่ารักเลยแหละค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะเราก็เอาลวดแขวนนะคะ แบบ3เส้นนะคะ แบบ3เส้นเราก็หักมุมเลยนะคะ หักมุม อันนี้เป็นลวดใหม่เลยนะคะ เราหักมุมง่ายเลยนะคะหักมุมเพื่อให้ได้ระยะที่ใกล้เคียงกันนะคะ ระยะที่ใกล้แล้วก็หักมุมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามุมนี้ไปสอดเข้ากับขวดที่เราเจาะรูไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะแล้วก็สอดเข้าตรงรูที่เราเจาะไว้นะคะ ที่เราหักมุมไว้แบบนี้ค่ะ สอดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็สอดเขาเข้าไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ให้ได้3มุมแบบนี้นะคะ เพื่อนค่ะเมื่อเราได้ที่แขวนเรียบร้อยนะคะ เราก็เอากระถางนี่ค่ะ ที่เราเพาะเฟิร์นข้าหลวงไว้แบบนี้นะคะ อันนี้กระถางเล็ก กระถางชั้นในของเขานะคะ เราเอากระถางซ้อนไว้อีกหนึ่งกระถางแบบนี้นะคะ เพื่อเก็บความชุ่มชื้นให้เขานะคะ เราก็ใช้วิธีนี้นะคะเพราะตอนแรกเป็นกระถางที่เป็นกระถางโปร่ง เราก็เอาถ่านรองก้นก่อนเลยนะคะถ่านรองก้น แล้วก็ตามด้วยมะพร้าวสับเลยนะคะ ตามด้วยมะพร้าวสับเพื่อยกพื้นให้กับเมื่อเราเอาเฟิร์นข้าหลวงใส่เข้าไปนะคะ เฟิร์นข้าหลวงก็จะได้มีพื้นที่แล้วก็ ที่สูงขึ้นนะคะ เราจะทำให้เฟิร์นข้าหลวงสูงขึ้น เพื่อที่เราจะเอาเดฟนะคะ มาห้อยรวมกัน เราจะใช้แบบประหยัดพื้นที่นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะมีพื้นที่ในการแฝนเดฟได้มากขึ้นนะคะ เราก็เลยมาแฝนกับกระถางของเฟิร์นข้าหลวงแบบนี้นะคะ เราก็เอามะพร้าวสับใส่รองก้นไว้ก่อนนะคะ เราก็เอาเฟิร์นข้าหลวงมาใส่ไว้บนมะพร้าวสับนี้เลยนะคะ เพื่อให้เขามีความสูงของกระถางขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเดฟแซมรอบๆตรงนี้นะคะ ที่มีพื้นที่ว่างรอบๆขวดแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้มุมแบบนี้นะคะ เราก็เอากระถางเดฟที่โทรมๆนะคะอันนี้เป็นกระถางเดฟโทรมๆเลยนะคะเพราะว่าเขาไปถูกแดดมานะคะ เราตัดต้นไม้แล้ว ลืมเอาเขาย้ายออกมานะคะ ตัดต้นไม้แล้วลืมเอาเขาย้ายออกมานะคะ ก็จะเป็นโทรมๆแบบนี้นะคะ ใบเหลืองๆเยอะหน่อยนะคะ เราก็จะเอาเขาแซมเข้าไว้แบบนี้นะคะ เอากระถางแซมเข้าไปเลยค่ะ เพราะว่าข้างล่างเป็นมะพร้าวสับแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้เดฟแบบนี้นะคะนี่ค่ะหนึ่งกระถางแบบนี้นะคะ ลวดของเขาเราจะเพิ่งตัดก็ได้นะคะ เราจะเพิ่งตัดหรือว่าจะตัดแล้วแต่นะคะ แต่ว่าเราเก็บลวดไว้ก่อนนะคะเผื่อเราต้องการเอาไปแฝงมุมอื่นนะคะ อันนี้เรามาฝากไว้ในกระถาง เฟิร์นข้าหลวงก่อนนะคะ ก็เอาอีกหนึ่งกระถางนะคะ มาใส่ฝั่งตรงข้ามกันเลยนะคะ ฝั่งตรงข้ามของ กระถางเฟิร์นข้าหลวงแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็คือใส่สามมุมตรงที่เรามีเส้นลวดที่เรา ขึ้นลวดแขวนไว้นะคะ แล้วก็เอา เก็บหางลวดของเขาเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็แต่งมุมให้เขาดูสวยงามนะ เอากระถางที่3นะคะ มาใส่ตรงมุมให้หามุมตรงที่เป็นลวดแขวนเลยนะคะ ให้อยู่ตรงมุมที่เป็นลวดแขวนแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้3มุมแบบนี้นะคะ3มุมตรงที่เป็นลวดแขวนเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้มุมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แต่งเดฟให้เข้ากับ ขวดพื้นที่ขวดนะคะ กระจายเดฟแต่งกิ่งเขานะคะ ให้ดูสวยงาม แบบนี้ก็สวยนะคะ ให้เขาอยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็ตัดหางเขาเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เขา มีอาหารไปหล่อเลี้ยงต้นลำต้นได้ยาวขึ้นนะคะ แล้วก็ แต่งได้เลยนะคะ ตรงนี้ เก็บหางของลวด เดฟกระถางก่อนเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะเราก็จะได้กระถางเฟิร์นข้าหลวงกับเดฟนะคะ ให้เขาอยู่ด้วยกันแบบนี้ ก็จะได้อีกหนึ่งมุมสวยๆเลยค่ะ ประหยัดพื้นที่นะคะ แล้วก็ยังได้ประโยชน์จากการใช้ขวดน้ำเหมือนเดิมนะคะค่ะเพื่อนๆคะนี่ค่ะเขาก็อยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ตัดแต่งหางเดฟให้สวยๆมากขึ้นเลยนะคะ เนื่องจากว่าเขาถูกแดดมานะคะ เราก็สามารถมาปลูกรวมแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบนึงเลยนะคะ เพื่อนๆลองทำตามกันได้เลยนะคะ ใช้ขวดน้ำที่เหลือใช้นะคะ มาแต่งมุมนะคะ แล้วก็ใช้เฟิร์นข้าหลวงกับเดฟที่เรามีในสวนนะคะแต่งมุมแบบนี้ก็สวยน่ารักเลยนะคะค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนเลยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะฝากเพื่อนๆด้วยค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ